ภารกิจด่วน 2 วัน 1 คืน จังหวัดนครพนม ถึงจังหวัดนครพนมเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เราจะมาห่มพระธาตุพนมกัน เราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ 2 วัน 1 คืน เป็นไงพี่ ความรู้สึกเมื่อกี้นี้เสียวไหม
สวดมนต์ตลอดทาง
นักบินซิ่งไปนิดนึง
ตกหลุมบ่อยมาก
นี่เราก็ได้เดินทางออกจากสนามบินนครพนมเรียบร้อยแล้วนะครับไปสถานที่แรกของเราก็คือพระธาตุพนมนั่นเองนะครับ วันนี้เรามีภารกิจจะไปห่มพระธาตุพนมกัน ตอนนี้เราก็ถึงพระธาตุพนมเป็นที่เรียบร้อยพระห่มพระธาตุก็มาส่งดีมาขอพรท่านไว้ วันนี้สมหวังก็เลยมาทำตามคำขอ ฝนก็ตกลิ้นๆหน่อยๆนะ เหมือนข้างในเขามีพิธีอะไรอยู่นะ ตอนนี้พี่เขากำลังจะพาไปหาหลวงพ่อเราได้นิมนต์หลวงพ่อไว้องค์หนึ่งนะครับ เพื่อสวดทำพิธีให้เรารอบที่แล้วเรามายังบูรณะอยู่เลย ตอนนี้เสร็จสวยงามมากๆ พระธาตุพนมนี่อายุกี่ร้อยปีแล้ว
สร้างมาตั้งแต่ปีพศ8เลข8ตัวเดียวนะ แต่นี้ก็ 2567 ปีนี้ก็คิดดูกันเลข8โดยพระมหากัสสปะเถระได้นำพระอุรังคธาตุและกระดูกส่วนของพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ปีพศ8เมื่อก่อนจะสูง8วายาว8วานะแต่ว่าทุกวันนี้สูง57เมตร เมื่อก่อนนี้เป็นภูกำพร้านะล้อมรอบด้วยต้นตาลอาตมาก็มาไม่ทันหรอกแต่ ก็มาเพิ่งได้มาเรียนได้10กว่าปี
สำหรับโซนอีสานนี่ก็คือพระธาตุพนมนี่คือ
ครับเป็นพระหลวงชั้นเอกแห่งเดียวภาคอีสาน ส่วนคนก็จะมาขอโชคลาภขอสุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานที่จริงเราก็มากราบได้ทุกวันเป็นสิริมงคลเราแล้วก็ประจำวันอาทิตย์ปีวอก
ไปเดี๋ยวพระอาจารย์จะนำ
น้ำเบียนทักขิณา
รู้สึกโล่งไหม
รู้สึกดีครับ
โชคดีนะเหมือนก็แบบได้พรตอนมาถึงนี่ฝนตก
ใช่พอมาที่นี่ปุ๊บฝนหยุดเลย
พอจะห่มพระธาตุนะครับพอหลวงพ่อสวดเสร็จปุ๊บฝนหยุดเลย
ใช่
ดูฟ้าโปร่งแบบนี้
เหมือนคนฟ้า
แล้วเราก็ได้ห่มพระธาตุเป็นที่เรียบร้อยนะครับบุญมาฝากเพื่อนๆด้วย
สาธุครับ
ที่นี่ของจริงนะ เหมือนได้รับน้ำมนต์อ่ะ ศักดิ์สิทธิ์มาก
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่ที่พักเมื่อสักครู่พอขึ้นรถฝนก็ตกปาฏิหาริย์สุดถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเรามานครพนมทีไรเราจะพักที่นี่เป็นประจำคือสะอาดถูกแล้วก็บริการดีที่สำคัญใกล้สนามบิน ก็เดี๋ยวขอตัวเก็บของเก็บสัมภาระเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะออกไปเดินถนนคนเดินที่จุดแลนด์มาร์คต่อ ตอนนี้ก็ถึงเวลา relax แล้วนะครับ เราอยู่กันที่ร้านเดอะคาเฟ่นะครับ เห็นเขาว่าเป็นสไตล์
90
90 เข้าทางเอาเลยทีนี้
คริสติน่าก็มา
relax กันหน่อยนะครับ บรรยากาศร้านก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับ เสียดายอย่างเดียวที่
เมียมา
นี่บรรยากาศในร้านนะครับ โอ้โห สวยอยู่นะครับ มี
เมื่อมีรักห่มใจจะมีอะไรอุ่นกว่านี้
อาจจะมี พอ แต่ชีวิตก็ยังวุ่นวายพ่อแม่ได้พาร้อย รอบคอบด้วยความพองมนรอรักเธอไปสักที มันคงมีหากจะลืมรักเธอ ปล่อยมือฉันเข้ามาเธอเข้ามาแทนที่ฉัน ง่ายได้รู้ไหมพอกำลังใจฉันหมด ก็รถดูไปนะ ฉันจะออกเธอไว้ฉันจะกอดเธอ เวลาที่เธอต้องการ คือความรักให้เธอทุกอย่าง
ไม่คือนี้นะจบเลย
ที่เธอนั้นมีแค่ความว่างเปล่า ฝากให้เธอมีรู้ ให้อยู่กับเธอเหมือนกัน ดูฉันคือของมีค่า ถึงแม้จะต้องไปคนเดียว ไม่ต้องรักคำปลอบโยนสุดท้ายเธอ ต่อไปแค่ลา คำเดียวก็พอ คิดว่าเธอแน่นอนก็ไม่ยอมมาหลอกกัน คำว่ารักของเธอนั้น ก็ไม่เป็นความจริงเอาทองเธอกอดฉันหัวใจเธอกอดไหล ที่รักเธออยู่กับฉันและใจเธอมันยังคงเป็นไกล ฉันยอมรับผิด ทุกคำกล่าวหาที่ฉันทิ้งเธอไป เธอเดินจากกันไปช้าๆไม่มีแม้แต่คำล่ำลา ไม่มีคำพูดจาอะไรสักคำ
กอดฉัน
คนธรรมดาที่รถ สู้ยังไง
มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ฉันที่ยังกับเธอฉันคนธรรมดา ที่ ฝากเพลงนี้ฉันก็รู้ ว่า
ร้านเขาปิดแล้วอะ
กลับบ้านดิ
ไปต่อไหน ไปไหนดี
ที่ห้อง
เดี๋ยวซื้อเหล้าขาวรอเลย
อุ
สำหรับวันนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ เช้าวันที่ 2 ที่จังหวัดนครพนมของพวกเรา สิ่งที่ขาดไม่ได้ก่อนที่จะปิดทริปนี้ คือจุดแลนด์มาร์คริมฝั่งโขง ไปกราบขอพรสักการะพญาศรีสัตตนาคราชพลังศรัทธาริมแม่น้ำโขงเพื่อเป็นสิริมงคลแก่พวกเรา ตอนนี้เราก็มาถึงที่ริมฝั่งโขงเรียบร้อยนะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมนะครับ ตอนนี้ก็แดดบางๆ บรรยากาศดีมากฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ เป็นไงบ้างเฮียสำหรับทริปนี้
ก็ดีครับแฮงดีฮะ
บนอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยทริปนี้
ทริปนี้เราไม่ได้บนเนื้อแต่เราขอ
ยังไงนะ อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็จุ๊บให้มันเปียกข้างนั้น
แค่นี้ครับพอแล้วพอแล้วใช่ไหมครับแล้วไงต่อก็คือใส่เชือกได้เลย
ค่ะแล้วก็
อย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ ใส่ทีละอัน
ใส่ทีละอัน โอเคแล้วก็อันนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าแหนมเนืองเวียดนาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้คนมาครับ
เอาผักใส่เลย
ใส่ไปอย่างนี้ อย่างนี้เลยเหรอ พี่ไม่กินแตงกวาพี่ออกมาได้ปะ
ได้ค่ะ
แตงกวาไม่กินแล้วกูใส่มาทำไมวะเนี่ย อืม
แซ่บบอก
ครั้งแรกพี่เนี่ย อร่อยจริง
เปียก
ลองดูเนี่ย
เอาผักใส่ด้วยมันก็จะอร่อย
อ๋อ ไปแล้วพี่